สวัสดีครับผม วันนี้เฮากับ
สวัสดีครับ
ออกตกปลาครับผม วันหยุดอีกแล้วไปกันแล้ว เราไปพอกันอยู่ไม้ครับผมครับ
ปลาน้อยกินจม
ครับ เดี๋ยวเรามา
ใหญ่
ลงหน้าดินกันครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผมนาๆว่าจะเป็นยังไง
ไซส์ใหญ่ๆครับ อีกหนึ่งแต้ม
เดี๋ยวผมพูดโต๊ะเลยนะ
หมดเลยกึ่ง
กดเลยป่ะนี่ครับพี่น้อง
ใหญ่
ใหญ่
โอ้กินแบบบลักเลยป่ะ
เข้าปากเว้ย
โอ้ กินล้นเลย
โอ้เลยฮะ
กิน
สลุดเดี๋ยวไหม เอาใส่เนี่ย
ปลาบอนเด้อ
เออ
จะเป็นยังไง โอ้
เบ็ดจะคล้องมันนี่นี่
รอไปต่อรอไปต่อ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกินหมดเลย
ครับผม เดี๋ยวเรามาแต่งกินกันครับ ได้มาใส่งามๆสี่แต้มแล้วครับผม แต่ว่าเจ้าของช่องเป็นยังไง ปามอีกแล้ว <laughs> โอ้ยหลายคลิปแห้งบ่ผ่านครับผม ตอนนี้ก็พุ่นละสิต้มปลากินครับ กำลังข้างหม้ออยู่ เดี๋ยวหากินข้าวกันครับผมกินข้าวแล้วก็จะไปลงเบ็ดต่อครับ ติดตามผลงานครับผมอาวทอง Channel แต่มื้อนี้ บ่ได้ปลาจักโต แก้ว
ลามไปเลยครับพี่น้อง
ปลามีแล้ว
โอ้คือเก่า
คุณพระเอก สี่แต้มครับพระเอกอะผู้เดียวเลย
แต้มครับ
หมอผู้เดียวเลย <laughs> ฮะเดี๋ยวติดตามกันต่อครับผมจักหน่อยก็กินข้าวกัน มาเลยครับผมพี่น้อง กินข้าวปลาน้ำกันครับ
เจียวยังไง
วันนี้ต้มปลาครับผม
ปลาเอ้ยกึ่งกระเทียม
ได้ต้มปลาอยู่มื้อนี้
เจียวมีป่ะ
มีอยู่ดิ
ครับ
น้ำลองคอกันนะ
แซ่บๆครับ
น้ำกินไปเลย
กินข้าวปลา
อื้อหือ
น้ำกิน
อร่อยจังอยู่
แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้อง
มาครับมา แซ่บๆน้ำกันครับ
ยี่สิบสี่
แต่ผสม
เข้า
เอาแจ่วมันใช่ป่ะ
เข้านี่ติดมือขนาดนี้
ผสมอ่ะ
ยอดเลยนี่
เอาละ
มาแล้วจูเนียร์มาแล้วมาแล้ว
หนักแล้วหนักแล้วเอาแล้ว
ไหน
แต้มหนึ่ง
ใส่งามบ่ยัน
ฮะ
งาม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 
งามอยู่พี่ ครับอีกแต้มหนึ่ง
พระเอกทุกวันเลย
เกือบ
ทุกเคสเลยนะเนี่ย
เคสนี้มา
อันนี้ยังกินข้าวอยู่
หมดไปแล้วเลย
<laughs> เออเจ้าของอะ
น้ำมันแซ่บแซ่บเลย
ปลากินก่อนละ ยังแซ่บอยู่เตี๋ย
แซ่บครับ
เออ
บอกคือถ่ายหมู
เป็นไง ยังอยู่ดิ
หมูอิ่มหมดแล้ว ปลากินกันจะไปเหยื่อปลาต่อครับ <laughs> มามาพี่น้อง เห็นไล่ถ้วยแล้ว สดจนเห็นไล่ถ้วย มันเป็นไล่ถ้วยไหมไล่หมอ ทำเล็ดไปอีกมือนึง สำหรับการหากินข้าวปลา ตกปลา อิ่มแล้วครับผมเดี๋ยวจะฝากไปเหยื่อปลาต่อครับเดี๋ยวก็เจ้าจะแย่งเหยื่อเบิด ซ้ำนี่แหละครับผม แก้ว
ไว้ไว้ ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ปะ โอ้
ว้าว โอ้ ตัวใหญ่แท้
เอาอีกแล้วครับ โอ้เบ็ดผมมันครับ หมานหมานหมดนี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คนเดียวเลยนะจับเนี่ยนะ ตัวนี้อะไรเนี่ยนี่
ตอนปนี้ก็ไปอยู่ก็แล้วเลย
ตัวที่เจ็ดเลย
ตัวนี้เจ็ด โอ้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 
โอ้โอ้ถึงหก
นี่ ว้าว สั่งล่า
ดิกดิกดิกอยู่เอาออกมาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยงามงาม เฮ้ยงามงามอ้าว
อ้าว
อย่างอ่ะ
ปลาหลุดแล้ว
มันก็เป็นจังซี่ ใส่งามๆว่าสัตว์แก้ว <laughs> โอ้แต่มันอะมันมันถืออยู่ดิไอ้พวกมันหลุดอยู่ไหม เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ปลากินเบ็ดแล้วแต่ไม่มีหูลอกครับผม <laughs> มือหมุนหลอกว่ามีครับ <laughs>
หมุนเอาหมุนซ่าๆโอ
โอ้ สว้ยสวยครับผม
หมุนครับ
กูหมุน
<laughs> มือหมุนหลอกว่ามี
มือหมุนก็ลงมา
<laughs>
มันก็จะกินเถอะนะ
เออ
กูเป็นปลากูมากินซับ
ครับ วันนี้ก็ค่ำแล้วครับผม แต่ว่าเดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักใหม่สองใหม่กันครับ ตัวนี้เป็นไม้ลัดเลาะครับผมลัดเลาะเขามาน้ำคลอง ไม้นี่ก็สวยอยู่ครับ แต่น้ำมันบกเดี๋ยวผมว่าผมจะมาสับไม้นี่แหละ อาทิตย์หน้าครับผมเอาสิมาลงนี่ ครับบรรยากาศ ต้นตาลครับผมสวยๆ ตะเวนก็ตกดินแล้วครับผมตอนนี้เป็นเวลา หาโมงกว่าแล้ว แล้วอีกจังน้อยก็สิกลับแล้วครับผม แสงจะหมดแล้ว ครับอีตะเวนสวยๆอยู่ฝั่งนู้นครับทริปนี้ก็ม่วนอยู่ครับนาน่า ได้ปลาพ่อต้มเที่ยงครับผมมาหากินข้าวปลาซื้อครับ ปลาบ่ได้บ่เป็นหยังครับ อู้อู้ อู้ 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 โอ้มันพาเขาต่อ <laughs> เอา แต้มหนึ่งครับผม สวยๆ <laughs> หนึ่งแต้มสวยๆครับผมบ่ปามแล้วครับบ่ปามแล้ว ครับ วันนี้ก็ค่ำแล้วครับผม แต่ว่าเดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักใหม่สองใหม่กันครับ เพื่อปลามันเขาย่ำแรงครับผม อืม เอาเบิ่งกันนะเอาเบิ่งกันนะ เอาเบิ่งกันนะครับเอาเบิ่งกันนะ นี่ครับ มาอีกแต้มแล้วครับผม เก้านาทีครับผมเก้านาที โอ้แจ๋วแจ๋วครับแจ๋ว มาแล้วครับผม ไปลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวเอิญทีมงานกันครับปลาเขาดีครับตรงนี้ อืม ว่ายังไงครับว่ายังไงโอ้ <laughs> เงือเบิดครับเงือเบิด โอ้ จังไดล่ะบัดนี้ เงือนิดเดียว นี่แก้ว เงือติดตะกอนน้อยเดียวก็กินครับพี่น้อง แสดงว่าอ่าวนี่ปลามาอยู่อ่าวนี่หลายครับตัวนี้โบรุ่นนะครับผม เงือเงือมันสิเบิดแล้วเดี๋ยวถ้าเงือกับทีมงานกันครับเดี๋ยวเตือนทีมงานเอาเบ็ดเข้ามาสมทบน้ำ แล้วก็เอาเงือเข้ามาให้พร้อมครับผมมามามาลองดู
โอ้โห หกแท้ หกอยู่บ่มองยังอยู่อยู่บ่
ฮะ
โอ้เป็นเองเหรอเนี่ย
เนี่ยเป็นแอง ลงเลยจานลงเลยปลากำลังเข่าเลย
จะได้ครับ ไปที่ ไปที่ครับ
เนี่ยเดี๋ยว
ประหยัดเหงื่อได้เจ้าเด้อ
ก่อนสุดท้ายยังงาม
ไม่ได้นะ
กล้องเด็ก
เขาไปแบบไหนอ่ะ เขาไปถือกัน
ของกันบ่
ว่าไป
เอ้าถือก็ยามเด้
เฮ้ยปลาติดแล้วอ้าว
<laughs> เอ้า
โอ้ย
พ่อแม่พี่น้อง
เป็นครับ
มาอีกแต้มแล้ว <laughs> ปลาเขาดีครับนั่นนะ
เฮ้ยนะ อีกนะเฮ้ยเฮ้ยอยู่เลย
อยู่หั่นเนาะปากบ้อนดีกันดีเนาะ ตามบ่
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ติดแล้วตัวนี้ฮะ
โอ้
โอ้ไปแล้วครับพี่น้อง
อุ้ย อ้าวอีกแล้ว
มาอีกแต้มแล้วครับผม
กินแต่บ่รู้ตัว
ใส่งามๆครับผม แต่ปลาเนี่ยกินค่อยเนาะ
มันหนักแต่อันนั้นก็พอแล้วแล้ว
เออมันหนักตุ่มอยู่แล้ว
แต่ลูกตุ้มตั้งกลัวเจ้าจะคือบ่ได้
<laughs> หนักแต่กลัว
ไปเฮานี่
เอาละครับพี่น้องมานี่ เงือกับเบิดแล้วครับ เกี่ยงตับเลยครับผม เบิ่งผลงานของเราครับวันนี้ผลงานรอบบ่ายรอบกินข้าวแล้ว เดี๋ยวพอต้มบ่เนาะ โอ้พอต้มอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับผลงานเฮามื้อนี้ก็ พอได้ต้มเที่ยงแล้วก็ได้กับข้าวแลงอยู่ครับผม นะครับ ผม มากับทีมงานหากินมันมื้อนี้บ่แม่นทีมงานเหี่ยวครับ <laughs> อ่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่แล้วครับผมสิกลับบ้านแล้ว นี่ก็มืดแล้วครับผมสิบ่เห็นทางออกแล้วครับ
เอาตัวรอด เอาตำรวจในป่า
เอาแล้วครับผม ขอไหมพี่น้องบางก็ โอ้ยมือนี่ละน้องหาตกปลาก็พ่อได้กินอยู่ ได้กินอยู่ แต่เมื่อยเหลือเกิน บุกบ่บุกบ่ครับ นี่แหละทีมงานเป็นยังไงแล้วครับผม มองหาปลาธรรมชาติมันก็ดีลำบากจังทีแหละครับเวลาลงไปตกเนี่ยโอ้ยางบูปลาบูดงลงไป บ่ง่ายเลยครับแต่ละไม้ ถึงว่าจะบ่ได้ปลาก็ออกคือเก่าครับผม บูบางทีแหละ เกือบทุกหม่องครับ สิไปไม้ธรรมชาติหาไม้ใหม่ๆไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็บูปลาบูดงไปจังซี่แหละ ตั้งหม่องกับทางบ่ทางก็ พอลงได้ก็บูอย่างเดียวครับผม เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ถึงรถแล้วครับผม หอดรถหอดเรือเป็นที่เรียบร้อย สิได้กลับบ้านนี่ดีแล้วครับ กับทีมงานหากินหมานวันนี้ ได้ต้มเที่ยงแน่ได้เอาเขาไปกินบ้านแน่ครับผม เป็นบรรยากาศ กับทีมงาน ครับทีมงานเนาะอยู่ฝั่งน้ำบุญ ต้องไปเอารถอยู่ มา กลับครับพี่น้อง วันนี้สิได้กลับบ้านอีหลีละสิได้ลาพี่ๆน้องๆน้าๆเพื่อนๆน้าๆกันไปอีหลีแล้วครับผม คิดรุ่นกัน อาทิตย์หน้าก่อนมาหาออกหมายใหม่ครับ แต่บ่แน่ครับ อาจจะออกมามาออกหมายเก่านี่แหละ หมายที่ลงตอนค่ำนี่ครับผม นี่ก็ซ้ำนี้ครับผม สวัสดีครับ